เออเครื่องอัดวิดีโอเทปอันนี้มันใช้งี้หรือเปล่าวะ น่าจะใช่แหละมั้งอาจจะใช้งี้แหละเอาล่ะสวัสดีพวกสัตว์ชั้นต่ำชื่อของข้ามีนามว่า Anos ถึงพวกสัตว์ชั้นต่ำอย่างพวกเจ้าจะเรียกข้าเป็น เฟนริวหรืออะไรสักอย่างก็เถอะ แต่ในความจริงแล้วข้าเป็นหมาป่าดึกดำบรรพ์ที่มีชีวิตอยู่บนโลกมาก่อนโลกจะถือกำเนิดด้วยซ้ำแต่ก็นะมันจะเรียกก็เป็นตัวข้าไม่ได้ที่ว่าเกิดมาก่อนอย่างนั้น มันเป็นบรรพบุรุษของข้าหรือเผ่าพันธุ์ข้ามากกว่า ถึงตอนนี้จะสูญพันธุ์ไปแล้วเหลือแค่ข้ากับน้องชายก็เถอะ โอ้ใช่ข้าเป็นน้องชายข้าลืมบอกพวกเจ้าเลย น้องชายของข้าชื่อว่าโนอา อืมเป็นน้องที่น่ารำคาญสุดไปเลยละ แต่ถึงข้ากับน้องชายจะเป็นพี่น้องกัน แต่ว่าพลังที่ได้มากลับต่างกัน พลังของน้องชายข้าจะเน้นไปที่ความเร็วซะมากกว่า ส่วนข้าจะเน้นไปที่พละกำลัง แปลกเนาะ เป็นพี่น้องกันแต่ทุกอย่างกลับต่างกัน น้องชายข้าจะเป็นคนที่เข้มงวดกับทุกอย่างมากๆในขณะที่ข้าจะเอ่อช่างมันเถอะอย่าไปเล่าเกี่ยวมันเลย แต่น้องชายข้าก็ฉลาดดีนะเขาเป็นน้องที่ดีมากเลยล่ะ ในหลายอย่าง เขาเป็นคนที่คิดอะไรได้ดีกว่าข้าข้าจะเน้นใช้ที่แบบ ใช้พละกำลังมากกว่านะข้าจะ เป็นคนอย่างนั้น เฮ้ยแต่ข้าคิดว่าข้าต้องไปแล้วล่ะข้ามาหาอาหารนะ ก่อนที่โนอาจะดุข้าข้าต้องรีบกลับเดี๋ยวนี้เลย ไว้เจอกัน